ก็จะมาแนะนำวิธีการดูแลสุขภาพด้วยอาหารเสริมแบรนด์นิวทริไลท์นะครับมาดูประสิทธิภาพกันเลยนะครับ ผมสมมุติว่าให้แก้ว2แก้วเนี้ยแทนคน2คนนะครับแล้วผมก็จะใส่น้ำลงไปในแก้วแทน เลือดนะครับที่อยู่ในร่างกาย ทั้ง2แก้วเลยนะครับ จากนั้น ผมก็จะใส่สีผสมอาหารนะครับ แทนสีของเลือดอันนี้เป็นสีแดงนะครับเพื่อให้ความ สมจริง ปุ๊บ อาหารที่เรากินนะครับส่วนใหญ่ที่เรากินก็จะเป็นพวกของมันของทอดของหวานพอกินเยอะๆปุ๊บ มันก็จะสะสมไขมันในร่างกายผมใช้น้ำมันพืชเนี่ยแทนไขมันที่สะสมอยู่ในร่างกายนะครับ ผมก็จะใส่น้ำมันพืชลงไปในแก้ว2แก้ว ครับผม และอาหารที่เรากินก็จะมีสารปนเปื้อนสารพิษแล้วก็สารก่อมะเร็งนะครับไม่ว่าจะเป็นหมู เร่งเนื้อแดงไก่ที่มีวัคซีนแล้วก็ไก่เร่งโตแล้วก็ผักที่มียาฆ่าแมลงปนเปื้อนมานะครับ ทั้งสองคนนี้ก็ได้รับสารพิษสารก่อมะเร็งเข้าไปนะครับ และพอตกเย็นปุ๊บ เขาก็มาสังสรรค์ด้วยการดื่มเหล้านะครับอันนี้คือเหล้าขาวนะครับ ทั้งสองคนก็ดื่มด้วยกันนะครับ ผมได้มาแนะนำให้คนฝั่ง ขวามือของผมนะครับดูแลสุขภาพโดยการใช้สารอาหารประเภทโปรตีนแล้วก็วิตามินครับอันแรกก่อนครับโปรตีนตัวนี้เป็นโปรตีนที่สกัดมาจากถั่วเหลืองถั่วพีข้าวสาลีนะครับเป็นโปรตีน all plant ทั้งหมดนะครับมาจากพืชทั้งหมดแล้วก็จะเขียนว่า 0% ไขมันและคอเลสเตอรอลนะครับแล้วก็มีกรดอะมิโนครบ9ชนิดที่ร่างกายต้องการนะครับ หน้าที่ของโปรตีนก็คือซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเสริมสร้างภูมิต้านทานและปรับสมดุลของร่างกายให้เป็น สมดุลที่ปกตินะครับและอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ วิตามินรวมเกลือแร่รวมแล้วก็สารต้านมะเร็งนะครับ สกัดมาจากผัก5สีนะครับก็จะมีขาวเขียว ม่วงแดงเหลืองครับวันหนึ่งเราต้องกินผักให้ได้อย่างน้อยครึ่งกิโลครับเพื่อสุขภาพที่แข็งแรง ก็นี่ครับใส่ลงไป มาดูกันนะครับว่าทั้งสองคนนี้ สุขภาพเขาจะเป็นยังไงกันบ้าง ผมจะเขย่านะครับ ให้อาหารที่เรากินเข้าไปครับเข้าสู่ร่างกาย มาดูคนฝั่งนี้ก่อนนะครับฝั่งทางซ้ายมือของผม ผมจะใช้ กระดาษขาวนะครับ เป็นตัวตรวจสอบนะครับสุขภาพของเขาเราจะเห็นว่าเลือดเขายังเป็นสีแดงอยู่เมื่อเราจุ่มกระดาษลงไปในเลือดของเขา เราดึงขึ้นมาปึ๊บ เห็นไหมครับว่า ในเลือดของเขาจะมี สารก่อมะเร็งแล้วก็ไขมันอยู่จำนวนมากเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเขามีสารพิษสารก่อมะเร็งแล้วก็ไขมันจำนวนมากเนี่ยจะทำให้สุขภาพเขาไม่แข็งแรงนะครับเป็นบ่อกเกิดของโรคซึ่งคนนี้นะครับคนฝั่งขวามือผมเนี่ยเป็นคนที่ดูแลสุขภาพ โดยใช้สารอาหาร มาดูกันนะครับว่าสุขภาพเขาจะเป็นอย่างไร จุ่มกระดาษลงไปปึ๊บ พอดึงขึ้นมา จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าสีมันจะคนละแบบเลยครับ ฝั่งนี้จะแดงสะอาดเลยนะครับ ไม่มีสารก่อมะเร็งแล้วก็ไม่มีไขมันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคนฝั่งขวามือของผมเนี่ย จะเป็นคนที่สุขภาพดีกว่า ครับผมเห็นอย่างนี้แล้ว เราทุกคนก็อยากเป็นคนที่สุขภาพดีใช่ไหมครับเรามาเริ่มต้นที่ โปรตีนก่อนนะครับ ผมจะเปรียบเทียบราคาให้ฟังครับ โปรตีนเนี่ย1ช้อนตวงนะครับ ให้โปรตีน8กรัม จะเท่ากับเรากินนมประมาณสัก 15-17 กล่องนะครับ นม 15-17 กล่องก็ให้โปรตีนทั้งหมด8กรัมเหมือนกัน นม 15 กล่อง 150 บาท โปรตีน 1 ช้อน 25 บาท โปรตีน 1 ช้อน 25 บาทจะถูกกว่านะครับ แล้วก็คุณค่าทางสารอาหาร ก็จะ เท่ากันกับนม 15 กล่อง และ ผมจะเปรียบเทียบกับแบรนด์นะครับ แบรนด์ 28 ขวดเท่ากับโปรตีน 1 ช้อน แบรนด์ 28 ขวด 1,200 บาทขึ้นไปนะครับ โปรตีน 1 ช้อนก็ 24 บาท 25 บาทก็จะถูกกว่านะครับผม อีกอันนึงนะครับ ถ้าเราไปกินผักครึ่งกิโล วันนึงต้องกินผักอย่างน้อยครึ่งกิโลต่อวัน แล้วก็ให้ครบ5สีแล้วเป็นผักที่ปลอดสารพิษด้วย ก็จะตกประมาณ 300ถึง500 บาทต่อวัน ซึ่ง ดับเบิลเอ็กซ์ ของเราเนี่ย สกัดมาจากผัก5สี มีวิตามินรวม เกลือแร่รวม แล้วก็สารต้านมะเร็งครบนะครับ 1 ชุดเนี่ยกิน 3 เม็ดจะตกอยู่ที่มื้อละ 35 บาท กินมื้อเช้ากับมื้อเย็นก็ตกวันละ 70 บาท ก็จะถูกกว่าการไปซื้อผักในตลาดกินนะครับ เห็นอย่างนี้แล้ว ผมก็อยากจะเชิญชวนทุกคนครับ มาดูแลสุขภาพด้วยชุดอาหารเสริมนิวทริไลท์นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ